อ้าวอ่างเก็บน้ำสวยเด้อ สวยเด้อทุกคนเด้อ ว้าวเด้อทุกคนเด้อ ไอพวกยูทูบเบอร์นี่มันมาอะไรกันเยอะแยะเนี่ยวันเนี้ย2 3 4ช่องเนี่ยฮะ
สวัสดีไหมครับ
สวัสดีครับ
ผมลืมเอาเตามาครับ
ฮะ
ผมลืมเอาเตาแก๊สมาครับ
ทำไมคุณลืมมา
ผม
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เดอะสึนามิไทยแลนด์ นะครับ ก็ EP นี้ก็อยู่กับ Touring Sunday Camping ในตอนที่ 2 นะครับ วันนี้พวกเราทีมงาน Touring Sunday และ เดอะสึนามิไทยแลนด์ จะไปแคมปิ้งกันที่ วนอุทยานภูผาแด่นนะครับ อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะทุกคน ก็ผมกำลังเดินทางออกจากสารคามนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้ว ก็เพื่อนๆอยู่ที่สกลนครมุกดาหารนครพนมกันนะครับ ส่วนผมวันนี้มาธุระที่ มหาสารคามก็จะเดินทางไปสมทบกันเจอกันที่จุดกางเต็นท์เลยนะครับ ระยะทางจากผมไปวันนี้ก็ประมาณ 170 กิโล นะครับ เป็นเส้นทางช่วงแรกก็วิ่งจากตัวสารคามไปที่อำเภอสมเด็จ นะครับ แล้วก็ขึ้นภูพานนะครับ พอไปถึงอำเภอภูพานแล้วเดี๋ยวเราจะแยกขวานะครับ ทางลัดที่จะลัดไปทำอำเภอเต่างอยได้นะเดี๋ยวไปดูกันว่าเส้นนี้เป็นยังไงผมก็ยังไม่เคยไปนะทุกคน เดี๋ยวไปดูเส้นทางใน EP นี้กันครับ ตั้งแต่ถนนตัดใหม่เสร็จก็ไม่ได้วิ่งเส้นนี้เลยนะทุกคนระยะประมาณสัก 4-5 ปีแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าไกลเส้นนี้ไกล เมื่อก่อนสมัยก่อนถ้าสมมติว่าจะไปสารคามขอนแก่นเนี่ยเราต้องวิ่งเส้นนี้นะครับ วิ่งจาก อำเภอกุฉินารายณ์มาอำเภอสมเด็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาทางกาฬสินธุ์นะก็เป็นเส้นเมื่อก่อนที่เราใช้สัญจรกันปกตินะครับ แต่หลังจากที่มีเส้น 12 ตัดใหม่ขึ้นมาก็ ทำให้เราย่นระยะทางไปตั้ง 50 กิโลเลย เราไม่ต้องวนมาทางนี้ นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องไปสกลนครก็ต้องมาทางนี้อยู่แล้ว นะครับ ก็บรรยากาศเก่าๆเมื่อเคยรถขี่สมัยออกทริปแรกๆก็จะมาเส้นนี้ฮะ บรรยากาศก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคนไม่มีอะไรเปลี่ยน โอเคครับ เราถึงอำเภอสมเด็จแล้วนะทุกคน บ่ายโมง 11 นาทีนะฮะ เดี๋ยวข้างหน้าเราก็จะเป็นเทือกเขา ภูพานนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นภูพานกันต่อ เริ่มร่มแล้วนะทุกคนขี่มาเมื่อกี้คือแดดมาก เอาละครับทุกคนเรามาถึง ตีนภูพานแล้วนะครับ โอ้โห มันแผลบเลยนะทุกคน ใครจะมาเล่นโค้งนี่คิดดีๆนะ เห็นสีพื้นแล้วก็ เดี๋ยวรู้เลย เริ่มเข้าจุดที่ถนนไม่ดีแล้วนะทุกคน ก็ฝั่งนี้ที่ทางสมเด็จเนี่ยก็ถนนยังแย่เหมือนเดิมนะ ผมไม่ได้มา 4-5 ปีแล้วก็ สภาพถนนเหมือนเดิมฮะทุกคน ยังแย่อยู่ แล้วก็แคบด้วย ดูดิพื้นถนน ไม่มีความเรียบเลยนะทุกคน ถนนทุกคนดู <laughs> แต่ฝั่งสกลนครเขาทำดีแล้วนะ เหลือแต่ฝั่งนี้นะทุกคน อากาศดีแล้วนะฮะเริ่มเย็นแล้ว ว้าว ก็ จอดกินกาแฟแป๊บนึงนะฮะ อีก 50 กิโลเราจะถึง จุดกางเต็นท์แล้ว ทีนี้จะไปทางลัดนะทุกคน น่าจะต้อง เป็นเส้นที่ผมยังไม่เคยไปนะครับ ระยะทางถึงจุดกางเต็นท์ก็ประมาณ 50 โลนะ เดี๋ยวไปดูเส้นทางกันว่าเป็นยังไงนะครับ ทางที่เราจะเลี้ยวก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลครับทุกคน หน้าปั๊มนี่แหละ นะ เดี๋ยวเราต้อง เลี้ยวขวาตรงนี้นะฮะ นี่เลย เขียนว่าอำเภอเต่างอยอีก 40 โลนะทุกคน โอเค น่าจะลัดที่สุดละ นะครับ ไปกัน ทางน่าจะสวยนะฮะ ดูแล้ว ผมดูในแมปมาคร่าวๆมันเป็น2เลนแบบนี้นะฮะ เป็นเลนสวนไปเรื่อยๆจนถึงเต่างอยเลย เต่างอยอีก 20 กิโลนะครับทุกคน นะฮะบรรยากาศก็ประมาณนี้เลย เสียดายถ่ายวิวให้เพื่อนๆไม่ทันเมื่อกี้นะครับ สวยมาก วัดป่าโคกกลาง น่าจะเป็นวัดดังอยู่นะ มีเขาให้เล่นด้วยนะทุกคน แก้ง่วง ในช่วงบ่ายสอง ก็เพื่อนๆในคลิปนี้ก็จะมีความประทับใจอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับรถคันนี้ก็ผมกำลังจะเดินทางมาถึง 140,000 กิโลแล้วบนรถคันนี้เลยตลอดระยะเวลา 6 ปีนะครับนี่เลยตอนนี้ 139986 นะครับอีก 14 กิโลเราจะทะลุ 140,000 กิโล ในคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมารถคันนี้ ตั้งแต่ EP 1 จน EP นี้นะครับรถคันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะยังไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะครับแต่ว่าการสไตล์การแต่งรถก็อาจจะเปลี่ยนไปมากนะครับ ก็ถ้าใครย้อนกลับไปดูคลิปแรกของช่องเราจะเห็นรถคันนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็จะแต่งอีกแบบหนึ่งนะครับก็อยู่กันมา 6 ปีแล้วกับช่อง YouTube นี้ก็ 6 ปีเหมือนกัน ก็ คิดว่าไม่ใช่ธุรกิจแล้วกันนะครับคิดว่าผมทำเพื่อเป็นสตอรี่ครั้งหนึ่งผมได้เดินทางแบบนี้นะฮะบนรถคันนี้แล้วก็การเดินทางในรถคันอื่นๆก็ นี่แหละฮะนักเดินทางเราก็เก็บเรื่องราวมันช่วยได้มากๆเลยนะเพื่อนๆในช่วงโควิดที่ผ่านมา ก็ได้กลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆอ่ะเราไม่ได้เดินทางอ่ะเรารู้สึกว่ามันเฮ้ยมัน happy มากนะครับแล้วก็มีความสุขนะ แต่ว่าตอนนี้เอาปัจจุบันกันก่อนนะครับก็บนเส้นทางเลาะไหล่เขาบนถนนหมายเลข2330นะครับก็ผมก็จะทะลุ 140,000 กิโลแล้วนะฮะอดใจรอเป็นกำลังใจช่วยผมหน่อย นะฮะ แต่ตอนนี้ขอขี่รถสนุกๆบนเส้นทางเส้นนี้กันก่อนนะฮะ มาถึงเส้นหลักแล้วนะครับทุกคนก็สิ้นสุดถนนหมายเลข2339นะครับตอนนี้เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าเต่างอยอีกประมาณสัก ไม่ถึง5กิโลแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ ตอนนี้นะครับ 139,998นะครับอีก2กิโลเราจะครบ 140,000แล้วนะครับ ลุ้นเป็นเพื่อนกันหน่อยนะทุกคน นี่นะฮะใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวก็จะได้จอดบันทึกภาพกันหน่อยนะฮะ เอาแล้วนะฮะเอาแล้วนะฮะลุ้นมากไม่อยากขับเร็วเลย ตรงไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ย ตรงไหนแฮ่140,000อย่างเป็นทางการนะทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวบันทึกภาพเก็บไว้เป็นความทรงจำ ของเรานะครับ ว่าเราได้เดินทางกับรถคันนี้มา เป็นระยะทาง 140,000 กิโลเมตรแล้ว เอาละครับทุกคนเราเดินทางมาถึงอำเภอเต่างอย แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะเดินทางไปที่วนอุทยานผาแด่นเนี่ยอีก ประมาณสัก7 กิโลก็น่าจะถึงแล้วนะครับ ทุกคนถึงแล้วทางเข้านะครับ รู้สึกจะเป็นทางเข้าเดียวกันกับ ตรงข้ามกับวัด ทางเข้าวัดป่า หนองไผ่นะครับทุกคน ถ้าถ้ำผาแด่นจะเลยไปอีกนะ เลี้ยวเข้ามาเลย อีก1 กิโลก็ถึงแล้วนะครับ ป้ายเล็กๆนะทุกคนต้องสังเกตดีๆนะ หรือไม่เพื่อนๆปักหมุดมาเลยที่วนอุทยานภูผาแด่น นะครับก็เขาก็จะพาเข้ามาถึงที่เลย นะอุทยานภูผาแด่นอีก1 กิโลโอ้โห เอาทุกคนทางเข้าเป็น ลูกรังนะฮะ นิดนึงนิดนึง พอได้สนุกสนุกนะฮะ อีกกิโลหนึ่งนะฮะ ก็ที่นี่ก็ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนะทุกคน แต่เราเห็นรูปเราก็เลยอยากมานะครับก็อากาศดีด้วยแหละช่วงนี้ เย็นๆอยู่นะฮะกลางคืนน่าจะเย็นอยู่โอ้ถึงแล้วถึงแล้วทุกคน อ้าวอ่างเก็บน้ำสวยเด้อ สวยเด้อทุกคนเด้อ ว้าวเด้อทุกคนเด้อ สวยเด้อทุกคนเด้อ มาละสุดยอดแท้ด็อกเตอร์ เฮ้ยสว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 ยชอบเลย อันนี้คือสันเขื่อน ว้าว สวยเด้อ โอ้เราก็ต้องผ่านน้ำด้วยเหรอ ว้าว สวยเด้อทุกคนเด้อ อ๋อเขาก็มานั่งเล่นกันนะทุกคน อุ้ยแจ่มเลยอ่ะชอบชอบ อ๋อเขามีที่จอดรถอย่างดีนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะจอดตรงไหนดีและเอากลางตรงไหนดี
เรามาถึง อุทยานแล้วนะครับ เดี๋ยวคงจะต้อง เลือกโซนเดี๋ยวไปติดต่อเจ้าหน้าที่กันก่อนนะฮะ จริงกลางวันก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะทุกคน ทุกคนบ้านผมก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเรามาอีกสัก 4-5 หลังนะทุกคนก็จะเต็มพื้นที่ บริเวณโซนนี้พอดีเราอยู่โซนหัวนะครับเข้ามาจากหน้าอุทยานนิดเดียวแล้วก็ อยู่โซนนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นโซนที่มีป้าย มีจุดถ่ายรูปก็จะอยู่ด้านนู้นนะครับ ถ้าใครชอบ คนเยอะๆก็จะเป็นโซนนู้นนะแต่ว่าตรงนี้ก็เป็น หน้าที่ทำการอุทยานพอดีนะครับเพราะหน้าอุทยาน ก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อน แล้วเดี๋ยวรอทีมงาน น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้มีใครมาร่วมกับเราบ้างนะ มียูทูบเบอร์มากันหลายช่องเลยวันนี้เดี๋ยวรอดูว่าใครมาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำที่นี่ก่อน นะครับเป็นห้องน้ำรวมนะทุกคน นี่ เป็นห้องอาบน้ำห้องหนึ่งแล้วก็ นั่งยองหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นสุขาเป็นชักโครกแล้วก็มีที่อาบน้ำนะครับ ก็สะอาดนะทุกคน สะอาดสะอาดดีมาก ข้างบนก็ยังมีของกินจำหน่ายด้วยนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ที่นี่ เป็นประจำนะครับทุกคนโซนนี้ก็กางได้นะ แล้วเขายังมีอีกลานหนึ่งที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นลานที่2นะครับแต่ฝั่งนู้นอาจจะไม่มีไฟฟ้านะทุกคนก็ต้องตรงเข้าไปอีก น่าจะโซนนู้นนะฮะ นี่ครับ บรรยากาศดีมากครับทุกคน นี่ ถ้าใครชอบโซนนี้ก็ มาเลือกกางกันได้โซนนี้จะมีป้าย ก็จะเป็นใต้ต้นไม้เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ แต่เรา ไม่เน้นคน เราเน้นเงียบๆเราก็เลยไปอยู่โซนนู้นนะฮะ สมาชิกเราวันนี้ก็ มาถึงแล้วนะครับ อ้าว ไอพวกยูทูบเบอร์มาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย
ครับ
<laughs> ไอพวกยูทูบเบอร์นี่มันมาอะไรกันเยอะแยะเนี่ยวันเนี้ย2 3 4ช่องเนี่ยฮะ
อันนี้ก็มีจ้องอันนี้ก็มีจ้อง
นั่นน่ะเข้าข้างนั้นพอดี4คัน จัดไป คิวไบเกอร์นะครับส่วนบ้านบ้าน Channel บ้านบ้าน Channel นานๆออกงานทีนะ
หน้าหนาวอย่างร้อนวะ
<laughs>
โอ้ร้อนเลย
เป็นไงครับบ้างอาจารย์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
ผมลืมเอาเตามาครับ
ฮะ
ผมลืมเอาเตาแก๊สมาครับ
ทำไมคุณลืมมา
ผมเบอร์นิดหน่อยวันนี้
<laughs>
งานเยอะ ตอนเช้าไปถึงไม่ได้นั่งโต๊ะเลย
ไม่มีใครไม่เบลอครับวันนี้เบลอกันทุกคนนะฮะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเพื่อนผมเอามา
โอเค นะ คิวเบเกอร์ ร้อยวันพันปีเจอกันทีหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ
โอกาสเจอกันน้อยมาก
บ้านบ้าน Channel เป็นไงบ้างฮะ
เหนื่อยครับ
อันนี้ก็คือชาติหนึ่งเจอกันทีหนึ่งเหมือนกันนะครับขนาดอยู่ใกล้ๆอะไร
เจอบ่อย เจอบ่อยเจอกันอยู่ตลาดบ่อย
โอเคไปกางเต็นท์กันครับยึดโซนนู้นไว้แล้วเรียบร้อยทุกคน
ตัวเราอยู่ตรงนั้น
เอาละทุกคนเราก็ได้เวลาเริ่ม หมูกระทะแล้วอาจารย์นำเสนอหน่อยวันนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
ตอนนี้อยู่ที่วนอุทยานผาแด่นครับที่อำเภอเต่างอยนะครับจังหวัดสกลนครนะครับผม
ที่นี่เขาค่าใช้จ่ายกิจกรรมเป็นยังไงบ้างฮะที่นี่
ฟรีทุกอย่างนะครับ
ฟรีเลยเหรอ
ใช่ไม่ได้เสียนะนี่ที่เข้ามา
ค่ากางเต็นท์ไม่ได้เสีย
ไม่ได้เสียครับ
ปกติอุทยานเขาก็จะคิด30 บาทเนาะปกติ
ใช่แต่ที่นี่ฟรีครับ แต่ว่าเราก็ช่วยอุดหนุนสินค้าเขานะครับ
เขามีอะไรขายบ้างนะที่นี่
ก็มีสติ๊กเกอร์แผ่นละ40 บาท
ครับ
แล้วก็พวกนี่แหละ
ก็มีพวกของกินเนาะ
เกเตเลต ใช่ใช่น้ำดื่มน้ำอะไรเงี้ย
พวกมาม่าขนมน้ำดื่มน้ำแข็งอะไรเงี้ยนะฮะ
อากาศดีครับ
วันนี้เราอยู่กันหลายช่องนะครับนี่ฮะบ้าน Channel นะครับ
ครับผม
ซึ่งไม่ทำคลิปแล้วนะครับทุกวันนี้
รวยแล้วครับ
รวยแล้ว อันนี้ไบเกอร์คิวนะครับ
TikToker ครับ
TikToker ครับ
อย่าลืมช่องผมนะครับ
เขาเป็น TikToker นะ คุณเป็นช่องอะไรนะ
ช่องคลอด
ช่องคลอดแน่ไม่ชอบจังเลย
เฮ้ยพี่มีช่องเลยนะ
อันนี้ช่องอะไรพี่
พี่ช่องอะไรวิศวะทำนาวิศวะ
เฮ้ยสวัสดีทำนาเจ๋ง นี่เลยนะทุกคนวันนี้เป็นรวมยูทูบเบอร์จริงๆนะวันนี้ <laughs> ทั้งยูทูบเบอร์ TikToker มากันหมดเลย
สนใจโดรน นะครับในการพ่นยา
สนใจโดรนการเกษตร
ทุกอย่างครับ
นี่เลยใช่ไหมพี่
ทั้งโดรนทั้งปรับระดับนารถดำนาพี่หาให้ได้หมดครับทำได้หมดทุกอย่างทำนาสมัยใหม่ครับ
โอเคสุดยอด ผมอยากได้โดรนการเกษตรอยู่แต่น่าจะลงทุนเยอะไปหน่อย
มาลองเล่นกับพี่ก่อนก็ได้
ลุงผมไม่น่าเสี่ยงว่ะ
พี่จะเอาโดรนเกษตรมาทำคลิป
ทุกคนโอเค เดี๋ยวไงวันนี้ก็ enjoy eating ก่อนละกันเพราะว่าวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับทุกคนไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวรอดูบรรยากาศเช้าๆว่าที่นี่จะเป็นยังไงนะครับไปแล้ว อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับทุกคน บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ ตอนนี้ 6:02 น.นะทุกคน นี่นะครับ ที่เราพักกันเมื่อคืนนี้นะ อากาศก็คือมีหมอก น้ำหมอกลงน้ำค้างนะครับ ก็เปียก ทุกคน บรรยากาศดีมากนะครับ ไม่มีลมนะแต่ว่าอากาศเย็น นอนหลับสบายมาก ผมน่าจะประมาณ 2:00 น.นี่แหละ หลังจากนั้นก็ภาพตัด <laughs> เย็นวางนะทุกคน บรรยากาศมันดีมากเลยนะ แต่ดูแล้วแดดน่าจะขึ้นนู่นอะเนาะ ก็ น่าจะเป็นองศาที่เรายังไม่ได้เดือดร้อนมาก นะครับ ทุกคนก็ถือว่าสำหรับที่นี่ถือว่าโอเคเลย นอนสบายนะทุกคนอากาศดี เด็กๆเขาก็ตื่นเช้ากันนะ ส่วนเราก็เหมือนเดิมฮะนอนดึกตื่นเช้านะฮะ บรรยากาศก็ อย่างที่บอกดี เดี๋ยวเช้านี้เรามี cooking เล็กๆเนาะไข่กระทะ เพราะว่ารอบที่แล้วไม่ได้ถ่ายทุกคนได้ดูนะ เพราะว่าอาจารย์ท็อปไม่ได้อัดไว้นะครับสำหรับการกางเต็นท์รอบที่แล้วที่ทำกับข้าวเนาะ มีแค่ตอนทำข้าวต้มอะเนาะ เดี๋ยววันนี้จะเต็มเดี๋ยวทำไข่กระทะกินกัน ก่อนที่เราจะเดินทางกันกลับนะครับทุกคน ทุกคนเช้านี้ อาจารย์จะทำอะไรให้ทานฮะ
ไข่กระทะครับผม
ไข่กระทะนะฮะ กับบรรยากาศตอน จะ 7
8 โมงเช้าวันอังคาร
ยัง
อ๋อยังเหรอ
7 โมงยังไม่8 โมง
ที่นานที่ผ่านมา ตอนนั้นที่
คนละสองป่ะ
ละสองไปเลยจ้า
จัดไป ว้าว ฝาปิดมีไหม
มีครับ
อ๋อครบเซตจริงๆ
โอ้ น้ำทะลัก แสดงว่าเราตั้งโต๊ะไม่ตรงนั้น
ไม่ตรง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกไข่มันได้ นะเรามี prop เป็นไส้กรอกนะครับที่ผมหั่นไว้เมื่อวานนี้
ความสวยงามไม่มีนะครับ
ใส่จุกๆหน่อยใส่จุกๆหน่อย โอเค อันเราต้องทำได้เราทำได้5กระทะเนาะ
ใช่ ไปไฟดับไปเลย โอ้ยัง
ทุกคน เรามีกันง่ายๆแค่นี้นะครับเป็น เราต้องกินแบบ zero waste นะคือ ของที่นำมาเราคือเราต้องทำลายให้มันหมดนะฮะ
ใช่ครับ เรามีถุงดำแล้ว
ใช่เราแหกขี้ตากันไปซื้อมาเมื่อกี้นะฮะ ว้าวได้แล้วทุกคน กับบรรยากาศอย่างนี้ทุกคนดูสิโอ้โห
สำหรับหนึ่งที่นะครับ
แจ่มนะทุกคนกินข้าวกับบรรยากาศแบบนี้นะครับ เราก็เล็งมุมมาดีแล้วเราจะไม่โดนแดดนะทุกคนเช้านี้ ดูบรรยากาศ โคตรดีอ่ะ เป็นไงครับเต็นท์นอนสบายดีไหมครับ
สบายมาก
สะใจมากเลยกิ้งสะใจเลยทีนี้
ไม่ได้กิ้งเลยครับ
<laughs>
ผมไม่เน้นกิ้งครับ
เป็นไงบ้างฮะทริปนี้
โอเคค ครับผม
เป็นไงบ้างครับทริปนี้
ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับ ในการพักผ่อนของเรา
นอนหลับสบาย
อากาศดีเนาะ
ตื่นสายด้วย
ถือว่าอากาศดี
ใช่
ก็
ว่าแมนเครียดห้องเมื่อคืน
ผมได้ยินเสียงปลาโดด
แหมไม่เสียงคุณก็เสียงผมมาแหละ ผมได้ยินอยู่ อ่ะทุกคนสำหรับทริปนี้ก็
เดี๋ยว
ประมาณนี้
ไปเมซอนกันก่อน
แล้วเดี๋ยวอนาคตเรามีแคมปิ้งอีกเดี๋ยวเราจะชวนเพื่อนๆมาด้วยนะ
ครับผม
โอเค แล้วไงพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ Biker Rider Q แล้วก็บ้านบ้าน Channel นะทุกคนนะ ช่องที่มี YouTube แต่ไม่ลงคลิปนะครับ
ปลูกผักอย่างเดียวครับปลูกผัก
รวยแล้ว10,000 sub แล้วหยิ่งนะ เดี๋ยวนี้ <laughs> โอเค บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันทริปหน้า สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ